รับไม่ได้เลยเมื่อวานมาบอกว่าคุณหมอปิดร้านได้ไหมจะปล่อยหมาวิ่งเราต้องปิดรั้วเราต้องเก็บหมาเราเพื่อให้หมาดุวิ่งคลายเครียด
เราขอให้เขาปิดรั้วซึ่งไม่ใช่ปิดร้านเขานะคะปิดแค่รั้วเพราะว่ากันที่ว่าหมาเข้าไปมันก็เข้าไปเพราะว่าหมาเขามาล่อหมาเราก่อน
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ มา2ตัว แล้วเราก็ไปหลังร้าน เขาก็วิ่งออกไปเพื่อไปจัดการหมาพิการของเราค่ะ มา2ตัวค่ะ
แต่หมาแก่ๆที่เราเอามาดูแลนะคะ เขาขาเป๋เขาวิ่งไม่ไหวเขาแก่มากเขาก็นอนล้มลงแล้ว น้องทั้ง6ตัวลากเขาออกมามีกล้องวงจรปิดค่ะ ลากออกมาฉี่ราดตรงนี้แล้วก็ลุม คนที่อยู่มีอยู่แค่คนเดียวเขาไม่รู้จักวิธีในการที่เราจะช่วยแยกหมาออกจากกันคือรับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้เลยเมื่อวานมาบอกว่าคุณหมอปิดร้านได้ไหมจะปล่อยหมาวิ่งเราต้องปิดรั้วเราต้องเก็บหมาเราเพื่อให้หมาดุวิ่งคลายเครียด แล้วว่าโอ้โหอันนี้คือจิตป่วย จิตป่วยมากๆค่ะรู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างแรงเลยค่ะเราอ่ะปิดร้าน3 ทุ่มแต่วันนี้เหตุเกิดมัน6 โมงเย็นนะคะก็คือต้องรับผิดชอบกับสังคมถ้าเราจะเลี้ยงหมาพันธุ์ดุแบบนี้
ก็เรื่องทั้งหมดนะคะมันถามว่าเราเลี้ยงเยอะไหมเลี้ยงเยอะค่ะยอมรับแล้วทีนี้หมามันไปกัดหมาเขาอันนี้ยอมรับผิดก็ได้ไปขอโทษเขาแล้วเพราะว่าเห็นเขาโพสต์ก็ได้ไปขอโทษเขาได้ไปคุยดีๆกับเขาแสดงความรับผิดชอบแต่เขาไม่ยอมรับคำขอโทษเราและความรับผิดชอบจากเราเลยแล้วพอทีนี้ เหตุที่มันเกิดขึ้นนะคะบ้านเราก็เลี้ยงหมาบ้านเขาก็เลี้ยงหมาเราก็แค่ขอความร่วมมือว่าหลัง2 ทุ่มเราขอให้เขาปิดรั้วซึ่งไม่ใช่ปิดร้านเขานะคะปิดแค่รั้วเพราะว่ากันที่ว่าหมาเข้าไปเรามีน้องๆที่ว่าวิ่งตามแต่บางทีมันเอาไม่ทันจริงๆค่ะพี่ค่ะแล้วทีนี้วันนี้ที่ว่ามันเกิดเรื่องนะคะที่ว่ามันตามที่ว่าคลิปเขาลงไปนะคะ หมาเขาได้วิ่งเข้ามาตรงหน้าบ้านหนูแล้วแล้วหมาหนูมันก็วิ่งตามเขาเข้าไปค่ะแล้วน้องๆก็วิ่งไปไม่ทันก็ตามในคลิปนั่นแหละค่ะพี่ แล้วทีนี้ก็ไปเห็นเขาโพสต์ว่าไม่มีคำขอโทษใดๆซึ่งเมื่อก่อนตอนนั้นอ่ะหนูเข้าไปขอโทษแล้วรอบนึงแล้วก็ได้รับปากเขาว่าจะจัดการทำกรงทำอะไรแต่เนื่องด้วยปัจจัยของเรามันไม่ได้เพียงพอเนาะพี่เราคนเราเกิดมาไม่ได้เพียงพอแต่เรารักหมาเราไงพี่เขาก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาด่าเราแต่เราก็ยอมรับผิด ค่ะเราก็รับปากแล้วเทศบาลเขาก็ได้มาชี้แจงแนะนำวิธีเลี้ยงนู่นนี่นั่นเขาก็ได้แนะนำแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่แนะนำนะคะ มันจะไม่กัดคนนะคะแล้วมันจะเข้าแต่บ้านเขาพี่คิดดูถ้ามันเข้าไปในบ้านเขาหลังเดียวเนี่ยมันเข้าไปทำไมถ้าว่ามันไม่มีหมา จริงไหมอันนี้ถูกต้องไหมคะ มันก็เข้าไปเพราะว่าหมาเขามาล่อหมาเราก่อนแล้วหมาเราก็วิ่งตามเข้าไปแล้วเราวิ่งเอาไม่ทันอ่ะพี่หมา5 ตัวค่ะ นั่นแหละ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ